เกิดอิหยังขึ้นตอนกลางดึกครับ ผมฟ้าวออกมา ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆ อยู่ในห้องบ่ได้ยินครับ ย่างออกมาเข้าห้องน้ำก็เลยได้ยิน เห็นฟ้าเหลี่ยมครับ พอดีฟ้าวออกมาเบิ่งมิกกับเบิ่งไอ้บอร์ดไฟ ย้าน พอดีมันอยู่ริมๆ ไอ้โดม ย้านลมพัดสาดเข้ามาครับ ย้านไอ้มิกเปียก ไคอยู่มันบ่ลมครับ ถ้าลมมาแท้ๆ นะเปียกไปเบิดเลยครับเนี่ย ถ้าลมมาแท้ๆ เอาบ่อยู่ บ่มีทีมงานมาเบิ่งครับ ก็เลยเป็นห่วงของ ถ้าลมมาหรือฝนตกแฮงๆ แท้ๆ ก็คือ มันคือเปียกเบิดอะครับ แถวนี้ ทางริมนี่ ย้านมันเปียก แต่ขออย่างเดียวคืออย่าลมพอละ ถ้าลมมาก็คือเปียกครับ ไคอยู่มันตกค่อย น่าจะหยุดแล้วล่ะมั้ง มันตกได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมออกมาคุมของเทื่อหนึ่งแล้ว ผมออกมาคุมผ้าใบแล้วก็ไปคุมตู้โหลดทางหลัง แต่ก็ย้านมันตกมาแฮงอีก เลยย่างมาเบิ่งอีก เพราะว่าอยู่ในห้องมันบ่ได้ยินหยังเลยครับ เป็นห่วงสุดๆ คือเป็นห่วงของนั่นแหละ ถืกฝนมาแล้วมันบ่คุ้ม ของแต่ละชิ้น ของแต่ละชิ้นมันราคามันสูงครับ คือจั่งขาไมค์เสี่ยนนท์คือกัน แพงคือกัน ขาไมค์ขาหนึ่งเลย 1,000 กว่าบาท หรือ 2,000 นี่แหละ ลาวว่า ขาหนึ่ง ปกติใช้ขาไมค์ธรรมดา ลาวเอายี่ห้อหยังมาบุ แพง ไคอยู่เล่นในโดม ผมก็บ่ได้เป็นห่วงไฟปานใด แต่เป็นห่วงเรื่องบอร์ดกับมิกมันอยู่ริมโดมจักหน่อย ไฟเราครึ่งฤดูกาลว่างั้นก็ถูกฝนมาก็ถือว่าเสียหายประมาณ 20% นี่แหละครับ เล่นตากฝนเกือบตลอด ตั้งแต่พฤษภามาถึงมิถุนาก็ โอ้ ครึ่งๆ อะ งานที่ถูกฝนครึ่งๆ เลยครับ ถูกแล้วคือบ่ได้คุมหยังเลยครับ ไฟทางเทิง คือปล่อยทีมงานเขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่ง PSD เพราะว่ามันกันน้ำแล้วเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ห่วง แต่ก็ถูกฝนบางตัวก็น้ำเข้าก็โอเคใช้ได้อยู่ บางตัวก็เสีย บีมเราซื้อมาใหม่ 24 ตัวก็บ่สมประกอบ มันก็เล่นได้อยู่ แต่มันบ่สมประกอบอยู่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันก็เล่นปกติล่ะ แต่ผมบ่เอาขึ้นมา มันบ่คู่กัน แล้วก็อีกหกตัวของเสี่ยนนท์เอามาเพิ่มก็ไปแล้วประมาณสามตัวสี่ตัวนะครับ ตัวอยู่ฮ้านมิกมันก็บ่เป็นหยังแล้ว มันมีแนวคุมอยู่ มันอยู่ใต้ฮ้านมิกเนาะ มันอยู่ใต้ผ้าใบ แต่ซุมอยู่เทิงเวทีอีกสี่ตัวของเสี่ยนนท์ก็ถูกฝนก็เริ่มสิไปแล้ว แต่ของมาใหม่ของเรา 24 ตัวก็เสียศูนย์ไปตัวหนึ่ง เสียศูนย์ไปตัวหนึ่ง มันก็เล่นได้ปกติ แต่มัน